สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงแน่เนาะค่ะ ฝนตกบ่ค่ะทางบ้านทางนี้คือตกหมู่บ้านตกเบิดมือค่ะท่านผู้ชมอ่าฝนตกมาอีกแล้วเขาว่าพายุเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมทางทางบ้านท่านผู้ชมฝนตกบ่ค่ะ <laughs> แต่ว่าทางนี้ฝนตกนะคะค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราอยู่ที่ศาลปู่อัศจรรย์นะคะศาลปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมาทั้งหมดสี่ สี่ท่านนะคะท่านผู้ชมสี่ท่านสามช่องนะคะ วันนี้เดินทางมามีน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์มาวิน Channel แล้วก็น้องอึ่งอ่างนะคะ น้องฟูมไฟนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เดินทางมาที่มาหาปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะคะท่านผู้ชมค่ะ มามื้อนี้กะสิมาขอโชคขอลาภขออ่าให้ปู่เพิ่นเปิดดวงเปิดโชคเปิดเปิดลาภเปิดการเงินให้นั่นแหละเนาะค่ะท่านผู้ชมมาขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซี่คือเก่านั่นแหละค่ะค่ะ วันนี้พี่หนุ่มอาร์มไม่ได้มานะคะพ่อทองแหล่ก็ไม่ได้มาบ่าวแพ็กก็ไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเพิ่นกะมีภารกิจมีธุระของเพิ่นแต่ละคนเนาะค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยเดินทางมาแค่นี้นะคะ เพราะว่าว่างอยู่แค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อได้ว่างตรงกันว่างพร้อมกันเนาะค่ะจังสิได้ไปอ่านำกันก็สิเห็นอ่าไปพร้อมกันมากหน้าหลายตานะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็มาขอโชคลาภของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ามื้อนี้รถหลายเนาะค่ะออกพรรษารถวุ่นวันเนาะค่ะแล้วก็อ่าอาจสิได้ยินเสียงบังกะโพกเนาะค่ะว่างั้นเสียงอ่าเด็กน้อยเพิ่นจูดบังกะโพกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ ทีมงานกำลังเปิดกล้องอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้างในเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ทางนี้ทั้งเสียงรถเสียงอะไรนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
สมุนไพรทางไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมาวินด้วยนะคะ เอฟ ซี ช่องมาวิน Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นน้องสาวเจ้าบอกคือคือหุ่นบ่คือกันครับ
ให้ เอฟ ซี ละทายมาเมือง
ให้ เอฟ ซี ทายเบิ่งบ่
พูดหนายุ่ง
ให้ เอฟ ซี ทายเบิ่งว่า
ผู้ใดเป็นเอี่ยผู้ใดเป็นน้อง
น้องน้ำกับอึ่งอ่างผู้ใดเป็นเอี่ยผู้ใดเป็นน้อง
เอาปะต้อยกับมาต้น
จอดคนละฝั่งค่ะค่ะสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องมาวินน้ำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวส่องทะเบียนรถให้ท่านผู้ชมเมืองก่อนเนาะค่ะ
โดนๆจะเห็นหน้าเพิ่นดอกค่ะลางเที่ยเพิ่นบ่ว่าง
ห้าหนึ่งห้าสาม นะคะท่านผู้ชม
ภารกิจนะครับ
ให้เห็นหน้าแน่นเอากล้องออก
นะคะ
นุ่มอามกับพ่อเดมาน้ำเนาะนุ่มอามพอต้องเล
ไปค่ะท่านผู้ชม
พอท้องแลเพิ่นมักขาย
ไปข้างในกันนะคะท่านผู้ชม ค่ะ วันนี้ก็เป็นเปียกๆจืดๆนะคะ <laughs> พอฝนมันตกเนาะค่ะ ฝนตกเศร้าไหมเนาะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ อันห้อยอันชาวบ้านบ่ค่ะนี่เพิ่นมากวาดทำความสะอาดเนาะค่ะนี่ เสียงกา เสียงการ้อง ยุงหลายหลายยุงลายเนาะค่ะบ่ทันได้ทายากันยุงอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้นี่เป็นหวานหรือเป็นหยังน่าสิเป็นหวานเนาะค่ะนี่เนาะน่าสิเป็นหวานเนาะค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชมอุ้ย ตกใจเบิดเห็นบ่ค่ะ พากันจูดประทัดเนาะค่ะ จูดบังกะโพก เพราะว่าออกพรรษาเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นหวานหรือเปล่าเนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม ศาลเจ้าปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะคะ บ้านเลขที่ เจ็ดห้าศูนย์ สร้างเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ศาลปู่ศาลเจ้าปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะครับท่านผู้ชม
อืม สี่ห้าสาม
บ้านเลขที่เจ็ดห้าศูนย์สร้างเมื่อสิบเอ็ดตคห้าห้า
คือเป็นมืดๆเนาะ บัดนี้หอบ่ได้เอาไฟมาฝนสิตกเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นมืดๆ
ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าเป็นแฟนได้ทางเขามา
คือเป็นมืดๆแม่บ่ได้เอาไฟมาเด้เฮา เป็นมืดๆบ่นี่
เป็นมืดๆบ่
อืมเมื่อครึมครึมฝนจะตก
อืม ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ตก
เนาะค่ะ ปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณบ้านเลขที่เจ็ดห้าศูนย์
ไป เดี๋ยว ไปทำความสะอาด เตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้
สร้างเมื่อสิบเอ็ดตุลาคม
ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
สองห้าห้าห้าเนาะค่ะ
ไปค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะท่านผู้ชม
เอฟซีทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็มานำกันสี่คนสามช่องนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ศาลปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ธูป ธูปจุดขอโชคนี่ก็อึ้งอ่างเพิ่นอธิษฐานขอแล้วเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวป้าต้อยสิจุด
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเออผมเริ่ม พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขถ้วยแก้วงวดที่แล้วเลขถ้วยแก้วขึ้นนะครับ เห็นเป็นเก้าหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขหนึ่งมันมันคล้ายเลขสองเลขสามนี่แหละครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับ ถือว่าผิดไปแต้มเดียวนะครับสามโตนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชม เลขถ้วยแก้ว เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าเลขถ้วยแก้วยังมีบ่หรือจังไดหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดบ่เพราะว่าผมบ้านได้ย่างไปทางศาลนะครับศาลอีกอ่าอยู่ข้างๆนั้นนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็นะครับได้นำของมาเซ่นไหว้นะครับ มีกล้วยมีขนมหวานมีน้ำแดงน้ำเปล่านะครับ หมากซี่ค่ำยาซี่กอกนะครับข้ามหมากข้ามผู้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับป้าต้อยก็อธิษฐานแล้วนะครับ อธิษฐานขอโชคลาภกับธูปเสี่ยงทายนะครับ ยุ่งเลยเนาะโอ้เสียงประทัดดังปังเลย เพราะว่าออกพรรษา ออกพรรษาช่วงนี้เพิ่นก็สิจุดประทัดจุดอะไรนะครับนำตามวัดตามสถานที่เพิ่นมีบุญมีงานกฐิน อันนี้ทาง <coughs> ทีมงานก็นะครับช่วงวันที่สิบแปดที่ผ่านมาก็ได้ไปทำบุญตักบาตรเทโวอ่ะอึ่งอ่างได้ไปบ่
ไป
อืมน้ำก็ได้ไปป้าต้อยก็ไปนะครับ
ค่ะ
หลายคน หลายชาวบ้านไปเบิดนะครับ ไปร่วมตัวกันอยู่วัดนะครับตักบาตรเทโวอ่ะพร้อมนะครับ
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นพากันมาทำความสะอาด
อืม
เพิ่นก็มาทำความสะอาดปู่อัศจรรย์ย่าค้ำคูณ
อืมช่วงออกพรรษา
แม่นแต่ว่าเพิ่นมาเลี้ยงหัวหมูพร้อมเด้
โอ้
เลี้ยงไปใหม่ๆอยู่
บ่แม่นเห็นเลขธูปนำอยู่
แม่นเห็นเลขธูปธูปแตกพร้อมเดี๋ยวจังสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
ไปมาเตรียมกราบไหว้ขอโชคขอลาภนำไปนำกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทุกองค์พร้อมด้วยปู่อัศจรรย์ยาคำคูณผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel พร้อมด้วยน้องอึ้งอ่างก็ได้เดินทางมาขอเพิงบุญบารมีมาสักการะกราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้บูชาถวายให้กับปู่อัศจรรย์ยาคำคูณเพื่อหาแนวทางเพื่อขอโชคขอลาภนำปู่นำย่าเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในณขณะนี้มื้อนี้วันนี้ลูกหลานจึงได้ขอมาขอโชคขอลาภของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอได้โปรดให้ปู่กับย่าโปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆปังๆด้วยเถินสา
สาธุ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 เด้อปู่ปังปังเลยเด้องวดนี้สาธุ
ธุสาธุ สาธุนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเขย่าเลขซิมซี่นะครับงวดนี้ขอพันปูกับยาสามโตนะครับของเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นถือว่าเป็นมื้อสันวันดีวันออกพรรษาอ่ามื้อนี้บุญกฐินหลายกองหลายวัดเพิ่นก็มีกฐินไปอ่าร่วมทอดถวายนะครับอ่าสำหรับงวดนี้ก็ขอปังๆเด้อปู่สาธุ
ไม้แรกนะคะท่านผู้ชม
หมายแรก
ไม้แรก ไม้เลขแปดค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขแปดนะครับหมายแรก
หมายเลขแปดนะคะค่ะ
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สองนะคะ หมายเลขห้าค่ะ แปดห้านะคะท่านผู้ชม
หมายเลขห้า
แปดห้า
แปดห้า
แปดห้านะครับ
แปดห้าก็ได้
ไม้ที่สาม
ไม้ที่สาม
ออกมาแล้วครับ
ไม้ที่สามไม้เลขสี่ค่ะ ไม้เลขสี่แปด
ไม้เลขสี่ ห้า
ห้าสี่นะคะ
แปดห้าสี่นะครับ
แปดห้าสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับ
เลขสวย
เลขเซียมซี
อืม
แต่ว่า
เลขเซียมซี
เห็นอยู่เขาปูไอยาคำคูณนั่นก็มีแปดมีสี่
อืม เลขธูปใหม่ เบิดไปเยอะต่อย
เลขธูปใกล้แล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง
อืม
เลขธูปเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ในขณะที่เลขธูปไม่ใกล้จะหมดเดี๋ยวเราไปดูที่ศาลนะครับศาลข้างๆเนาะนะครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเลขถ้วยแก้วว่ายังยั่งบ่เนาะครับท่านผู้ชม แล้วค่อยมาดูเลขธูปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ไปค่ะไปค่ะท่านผู้ชม
มีสี่มีห้ามีสามค่ะ
ปู่อัศจรรย์ย่าค่ำคูณนะคะเมื่อกี้
ต้องพวงเลข
อ่าว่าหากะได้เขย่าเซียมซี่เนาะค่ะได้เซียมซี่ได้แปดห้า
เป็นเลข
แปดห้าสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมแปดห้าสี่
ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งอยู่นะครับ
สาธุสาธุ
เป็นสี่หกหนึ่ง
นี่นะคะ ซื้อของมาไหว้
จันยาคำพูดเปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน
เอา
ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ
อันนี้ราคากล้วยบ่ค่ะคืออีหยังเพิ่นคือเขียนไว้จั่งซี้ เอ้า เห็นเป็นหกหกสี่เนาะค่ะเพิ่นเขียน อีหยังไว้จั่งซี้ ราคากล้วยก็บ่แม่นนะกล้วยคือสิหวีละหกสิบสี่พู้นบ่
เลขนำเบอร์
ไปดู
บ่
เลข
แม่น
ธูปนะครับท่านผู้ชม
เลขนำเบอร์แท้เลย
อันนี้ก็ เลขธูปที่เพิ่นมาไหว้เนาะค่ะ แตกเลยธูปแตก สามห้าห้านะคะส่วน เลขเลขธูปทางทีมงานมาขอนะคะไหมบ่ทันเบิด สามหนึ่งมาแล้ว อันนี้
ช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนอีสานหนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel
ศาล ข้างๆนะคะท่านผู้ชม ที่ ที่มาซองเมืองเหล็กถวยแก้วหัน ค่ะ มีเสียงเพลงลังเทื่ออาจสิ อาจสิปิดเสียงแล้วก็พากเอาก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเสียงเพลง นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเลขธูปหมายเบอร์เราไป
ไหม้เบิดแล้ว
อ่ะ ดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชม สามหนึ่งศูนย์อีหลี สามหนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนสามหาหาเนาะที่ธูปแตกก็คือเพิ่นที่เพิ่นมากก่อนหน้านี้เนาะค่ะนี่ น้ำเพิ่นก็ยังมีไอไอเย็นอยู่เลยเนาะค่ะหัวหมู ซื้อหัวหมูมาเลี้ยง มาถวายปู่กับย่านะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะ สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชม
สาม
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ค่ะ
คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะคะเพราะว่ามีเสียงเพลงเข้ามาแล้ว
ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เลขเซียมซีเนาะค่ะแปดห้าสี่เลขธูป
กะ อ่า เลขเซียมซีนะคะแปดห้าสี่เลขทูปสามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อค่ะป้าต๋อยคนมีเส้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จากลาท่านผู้ชม
นะคะ
เอฟ ซีทางบ้านไปแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวจะได้ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
ขอให้ เอฟ ซีทุกท่านโชคดี
ค่ะ กะ
สุขภาพร่างกาย
ให้ท่านผู้ชมนะคะเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นะคะแล้วก็ ทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นป้าต๋อยคนมีเซนต์มาวิน Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมและพ่อทองแหล่คนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ